แกล้งเฉยครับวง Double Deep ในเวอร์ชั่น soft
เอามา
ยอมให้เธอหลอกจะยอมให้เธอกอดแต่ฉันต้องทนเอาไว้ เธอรับเข้ามาเก็บเข้ามาในใจ เป็นใครก็รับไม่ได้ จะช้าหรือเร็วเท่าไร ความจริงคงปิดไม่ไหว ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว